สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับอีจ๊ะ Channel วันนี้ภารกิจของเราก็คือ เราจะไปบุกบ้านน้องลำไยไหทองคำกันค่ะ ต้องบอกว่าห่างจากน้องประมาณ 7-8 ปีนะคะ หน้านำน้องไปประมาณ 20 ปี <laughs> ไปค่ะ ไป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 คันนี้จ้าสวยจ้ารถไม่ใช่กู บอกเลยนะคะว่าเดินมาตั้งแต่สี่แยกแล้ว รถติดอยู่ด่านตำรวจอย่าคิดว่ากูล้อเล่น เรื่องจริง รีบถ่ายค่ะ จะรีบไปเอารถ เดี๋ยวเราจะถามคำถามคนละหนึ่งคำถาม แต่มีคำถามที่ทางบ้านฝากมา
ก่อนที่แม่จะถามหนูขอแต่งหน้าทำผมไปด้วยได้เดี๋ยวรถมารับเดี๋ยวไม่ทัน
คนว่างสบายไงเขาไปงานแล้วเราก็ยังอยู่บ้านเขาได้นะเพราะเราว่างมาก อันนี้โซฟาก็ให้นั่งได้นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องไม่ให้นั่งหรือเปล่านั่งได้ แต่พอฉันนั่งไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่าไปนั่งบนโซฟาเขาอะไรอย่างงี้ถนัดมากกว่าสัมภาระเขาละแน่น ๆ
มีที่หนีบผมด้วยไม่ต้องมีสาย
มันก็จะกระจาย เหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่ากูไม่มีงานมานานแล้วอะไม่ต้องทำแล้วผมอะอันนี้แม่ก็ใช้นะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ช่างแต่งหน้าตามรายการใช้กันเยอะมาก เพราะว่าอันนี้จ้าก็ใช้อยู่ Increase Magic Hair อันนี้คือเหมือนแบบสเปรย์ปิดผมบางพง
นี่เหมือนเก็บ
ปง กูนึกว่าพระเอกหนังจีนอะไรอย่างเงี้ยเขารวบไปแล้ว อันนี้ดีมาก
เขาแบบว่ามีเซรั่มบำรุงผมด้วยนะคือหนูเคยใช้มาหลายยี่ห้อมันก็จะเป็นเคมีอย่างเดียวพอเป็นเคมีปุ๊บอะมันทำให้ผมเรามันเสียแต่เนี้ยคือเขาบำรุงผมเราด้วยไม่ทำให้ผมเราเสียแล้วก็เหมือนเติมกรอบหน้าอะไรให้เราด้วย
ทำให้เส้นผมเราแข็งแรง รากผมเราแข็งแรงเราฉีดไปปุ๊บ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 จากที่แบบว่าเราไม่มีผมผมขึ้นมา
แก้ปัญหาหน้าผากเธอหัวร้าน <laughs> หัวร้าน
เฮ้ยแต่ถ้าคนหน้าผากใหญ่ๆอ่ะเขาบอกว่าจะมีอย่างอื่นใหญ่ด้วย ของแม่กับของหนูใครใหญ่กว่ากัน
ของแม่ของแม่
แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้ว อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่องอีจ้า Channel แล้วก็มีช่องน้องด้วยช่องน้อง
ชื่อหนูช่องอะไรบ้างลำไย Channel
ไม่ต้องพูด ไม่รู้ชีวิตตัวเอง นี่จะไปงานแล้วนี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จรถตู้สตาร์ทอยู่ ไม่รีบไม่ร้อน แม่กินข้าวก่อนแม่ มึงไม่รีบ วันนี้เราสองคนก็บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องจะไปงานแล้ว
บ๊ายบาย